ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันว่าได้ฝังศพคนตายตามลำพังนะคะ ใครก็ตามที่ฝันว่าได้ขุดหลุมแล้วฝังศพคน ฝังอยู่คนเดียวนะคะ คนคนนั้นกำลังจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะ คำทำนายนั้นก็จะบอกกับเราได้ว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้า หรือเพื่อนสนิทมิตรสหายที่คุ้นเคยกับคุณนะคะ แล้วก็ความฝันแบบนี้คนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้น จะสมดังใจปรารถนาด้วย พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน ความรักของคุณสำหรับคนโสดช่วงนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อนนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ของมือที่สาม อาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำไปนะคะ หรือคนที่เขามาชอบคุณ เขาก็แอบมองคนอื่น ย้ำอีกทีนะคะ สำหรับความรักสำหรับคนโสด เรื่องความรักนั้นให้ระวังเรื่องมือที่สามของแต่ละฝ่ายด้วย อาจจะเป็นตัวเราเองหรือคนที่เข้ามาพัวพันกับเราช่วงนี้นะคะ ความรักอาจจะลึกลับซับซ้อนหน่อย ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ให้ระวังเรื่องมือที่สามเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยกับแฟนเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ พูดถึงเรื่องการงานด้วย การงานใครที่ตกงานอยู่ เพื่อนหรือคนใกล้ตัวจะนำพาจะหางานจะมอบงานช่วยเหลือเราเรื่องงานนะคะสำหรับคนที่ตกงาน ส่วนใครที่มีงานประจำอยู่แล้ว ช่วงนี้เจ้านายก็จะรัก เจ้านายก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจเอ็นดูคุณ ให้ความช่วยเหลือมีอะไรที่ติดขัด ช่วงนี้สิ่งแวดล้อมในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายถือว่ามีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนใครที่ทำอาชีพค้าขายอยู่ช่วงนี้ ค้าขายจะดีมากดีจนคุณรู้สึกแปลกใจเลยนะคะสำหรับคนที่ฝันว่าได้ฝังศพคนตายนะคะสำหรับใครที่ฝันแบบนี้การค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองกำไรมีมาให้เห็น ถ้าเกิดคุณจะลงทุนเพิ่มเติมสามารถลงทุนเพิ่มเติมได้นะคะทำได้ช่วงนี้ ใครที่ชวนลงทุน ใครที่ชวนเข้าหุ้นช่วงนี้ เกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็มีมากเช่นกัน ส่วนใครที่กำลังจะรอเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ กู้บ้าน กู้เงิน หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับสินเชื่อนะคะ โอกาสที่คุณจะสมหวังดังใจปรารถนานั้นก็มีมากเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เรื่องที่พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่องโชคลาภ คุณจะมีโชคลาภเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัว แล้วก็โชคลาภช่วงนี้ก็จะถือว่าเป็นช่วงบุญใหญ่ด้วยนะคะคุณจะได้ลาภก้อนโต ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าได้ฝังศพตัวเลขนำโชคได้แก่เลขศูนย์เลขสี่เลขสองแล้วก็เลขหนึ่งนะคะเลขศูนย์เลขสี่เลขสองแล้วก็เลขหนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งหรือสี่สองเป็นต้นนะคะถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าได้ฝังศพคนตายนั่นเองค่ะเอาละค่ะใครที่ฝันดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปส่วนใครที่ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ